กลับเข้าสู่ช่วงกูรูแก้จนค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่ากางเกง Boxer เนี่ยก็เป็นแฟชั่นสุดฮิตเลยเอาไว้ใส่นอนนะคะใส่นั่งเล่นธรรมดาก็ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้ก็ใส่กันหมดเลยนะคะใครอยากจะทำธุรกิจเป็นคนขายกางเกง Boxer แบบนี้ต้องบอกเลยว่าสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำในโลกไซเบอร์เลยนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับเจ้าของร้านที่เขาขายทั้งปลีกแล้วก็ส่งค่ะสำหรับแบรนด์ Keke Boxer ค่ะขอต้อนรับคุณพิชณตารุจิพัฒธาดาหรือว่าคุณเก้ค่ะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
แม่ต้องบอก
วันนี้นำ Boxer มาเยอะแยะมากมายหลากหลาย
เยอะเลย
ใช่ค่ะ
มากค่ะ
แล้วต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกางเกง Boxer เนี่ยสำหรับคนไทยเราได้รับความนิยมมากนะ
ค่ะ
เอามาใส่กันแทบจะเป็นกิจวัตรกันอยู่แล้วใช่
ใช
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
ไหม่
เชื่อว่าทุกคนจะต้องมี
เออ
Boxer อยู่ที่บ้านแน่นอนทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะถามคุณเก้ก่อนเลยว่า
อืม
ทำธุรกิจนี้มานานขนาดไหนแล้วเริ่มต้นได้ยังไง
จริงๆแกเพิ่งเริ่มต้นได้ประมาณ6เดือนเองค่ะ
6 เดือนเองเหรอคะ
6 เดือน
ใช่ค่ะ6เดือน
แล้วก่อน
อืม
เองค่ะ
หน้านี้ทำอะไรยังไง
จริงๆเมื่อก่อนจะขายเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขายตามเปิดท้ายทั่วไปอะค่ะตามตลาดทั่วไปเป็นร้านเล็กๆค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่า ทุนมันจมอะค่ะแล้วเพราะว่าของมันต้องเปลี่ยนไปตามแฟชั่น
อืม
อ่
คือทุน
เรื่อย
า
ในการซื้อสต็อกเข้ามามันเยอะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วขายออกบางทีมันก็จะช้าหน่อยด้วยความ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นใช่ไหม
อ๋อแฟชั่นมันก็เปลี่ยน
ใช่ค่ะ
เออ
เร็วมากเทรนด์มันมาแล้วมันก็ไปบางทีอาจซื้อของมาก็ได้แต่ทุนกำไรก็ได้นิดหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาดูว่าเฮ้ย Boxer ทำไมถึงมาดูรู้สึกว่า Boxer นี่เป็นธุรกิจที่น่าสนใจ
คือตอนแรกก็คิดแค่ว่าอยากจะขายสินค้าอะไรสักอย่างที่ ไม่ต้องตามแฟชั่นแล้วอะค่ะอยากจะแบบ
ค่ะ
อืม
ว่าขายได้ตลอดไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องมาลดล้างสต็อกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เออเออเออ
ค่ะ
ตอนแรกเราก็ยังคิดไม่ได้แต่พอมีวันหนึ่งเราก็ด้วยความที่เราก็ชอบใส่เหมือนกันนะคะเรา
เออ
ค่ะ
อืม
ก็ไปหาซื้อสรุปคือก็เอ้ยเป็นเราก็ไปเจอแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแต่ทำไมมันราคามันค่อนข้างที่จะสูงอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ต่อตัวบางทีตกเกือบ100 บาทอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยคิด
อืม
อืม
ว่าเอ้ยมันน่าจะมีอะไรที่ มันน่าจะราคาที่ถูกลงกว่านี้
สิ่งที่ต้องบอกก่อนว่าไม่ก็คือเป็นตามทั่วๆไปเปิดท้องเปิดท้ายไม่ได้แบบเข้าห้างนะซึ่งราคานี้เนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันแพงไป
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะราคาค่อนข้างที่จะสูงก็
ค่ะ
อืม
เลย มันต้องมีที่สิมันต้องมีที่ที่แบบ
มันต้องมีแหล่ง
มันต้องถูกกว่านี้
ใช่ค่ะมันต้องมีที่ที่ถูกกว่านี้เราก็เลยไปสรรหาดู
ค่ะ
ครับ
สรุปเราก็ไปเจอแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าขายอะอยากขาย
อืม
อืม
จังเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกคนมันต้องใส่อยู่แล้วอะค่ะทุกๆคน
ค่ะ
อืม
ต้องใส่ก็เลยไปหามา
อ่ะ อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นในการขายบ็อกเซอร์นะคะไปเจอแหล่งมาละแต่ว่าในเรื่องของวัสดุผ้าต่างๆเนี่ยพอมันเป็น
ใช่ค่ะ
Boxer มันเป็นกางเกงที่หลายๆคนชอบว่าเฮ้ยมันจะต้องใส่สบายนะยางยืดอะไรมันก็ต้องไม่รัดนะคะอย่างในเรื่องของคุณภาพคุณเก้ไปดูยังไงบ้างคะ
อืม
คือตอนแรกอะเราด้วยความที่เราไปดูเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องเอาตัวไหนมาขายแบบไหนขายดี
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเป็นผู้ซื้อมาตลอด
ใช่ค่ะเราก็ไม่รู้เราก็เลยไป จับตัวที่มันราคาถูกมา
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเราก็มาลองขายคือสรุปคือผลตอบรับไม่ค่อยโอเคใช่
อ๋อ
อืมคนเขาก็รู้ว่าจับดูผ้าไม่ดี
ค่ะด้วยความที่ ใช่ค่ะ
ยางไม่ดีเขาก็ไม่ซื้อ
อืมถึงแม้ว่าจะถูกก็ตามแต่ว่าถ้าใส่ไม่สบายก็ไม่เอาดี
ใช่ค่ะ
อืม
กว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงคะพอเกิดปัญหาขึ้นมา
ก็เลยไปตั้งต้นใหม่
ค่ะ
อืม
ไปเริ่มต้นใหม่ไปหา
ไปนอนก่ายหน้าผากคิดก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเริ่มหาใหม่ว่ามันจะต้องมีถูกกว่านี้แล้วมันก็จะต้องมีสินค้าที่ดีกว่านี้
ค่ะ
อืม
แล้วสรุปก็คือก็ไปเจอค่ะ
คือถูกก็อยากได้
อืม
ใช่ค่ะ
ดีก็อยากได้ใช่ไหมก็ไปหา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เฟ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
จนเจอ
ก็เลยไปเจอ
จนเจอใช่ค่ะก็เลยนำมาขายตอนแรกก็คือขายเป็นขายปลีก
แล้วก็เลย
ค่ะ
ปกติ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย มันน่าสนใจที่จะเอามาขายส่งนะเพราะว่ารา
อืม
อืม
คาที่เราไปได้มามันก็โอเค
แรกๆขายปลีกขายเท่าไหร่
ขายปลีกก็อยู่ที่ประมาณ50 60
ค่ะ
70 ประมาณนี้ค่ะคือไม่อยากขายแพงด้วย
อืม ก็ขึ้นอยู่กับ ชนิดและ
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณภาพ
นี่คือขายปลีกแล้วราคายังถูกขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะขายปลีก ค่ะ
โอ้โฮ แล้วกางเกง
อืมอืม
Boxer ที่นำมาขายค่ะมีสำหรับทั้งผู้ชาย
ใช่ค่ะทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงใช่ค่ะ
ผู้หญิงก็มี เห็นว่ามีของเด็กด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะมีทั้งของเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็มีทุกเพศทุกวัยว่าอย่าง
ใช่
ค่ะ
นั้น
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็หลังจากที่ได้คุณภาพผ้าตามที่ต้องการ
<laughs> ค่ะ
ราคาตามที่ถูกใจละไปเปิดตลาดที่ไหนครับ
ค่ะ ก็ไปตามเปิดท้ายทั่วไปเลยค่ะ เปิดท้ายตามตรงหน้าห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากได้ราคาที่ถูกลงกว่านี้อีกก็เลยไปหา
ค่ะ
โอ้โห
ตามแหล่งโรงงานใช่ค่ะรู้สึกว่ายังไม่พอ
<laughs> ก็อยากได้ถูกลงไปเรื่อยๆนะ
ยังไม่ถูกใจ
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
มันไม่ใช่แหล่งที่เป็นจุดเริ่มต้นต้องไปเสาะแสวงหาโรงงานที่ทำเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยไปหาโรงงานมาแล้วก็มาเริ่มเปิดเพจเนี่ยแหละค่ะเปิดเพจเพื่อที่
ค่ะ
อืม
อ๋อ
จะขาย
เปิดเพจก็คือเป็นแฟน
ขายราคาส่ง
อืม
เพจ
ใช่ค่ะ
ใน Facebook
ค่ะ
Facebook ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยได้ขายทั้งในโลกไซเบอร์ต่างๆโซเชียลต่างๆแล้วก็มีหน้าร้านด้วยการขายที่เป็นหน้าร้านกับขายในโลกโซเชียลแบบนี้อันไหนขายดีกว่ากันคะคุณเก้
ใช่ค่ะ ต้องยอมรับว่าตอนนี้โลกโซเชียลมาแรงมาก
มาแรงเนาะ
มาแรง
อืม
อืม
มากแล้วแบบ
นอนอยู่บ้านช็อปได้ไง
ผลตอบรับดีมากใช่ค่ะผลตอบรับดีมากเลย
อืม ค่ะอย่างที่ขายในพวกขายในไหนคะเว็บไซต์
ค่ะเป็น Facebook ค่ะ
เฟซบุ๊กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเพจอะค่ะ
เป็นแฟนเพจต่างๆอย่างใน
ค่ะ
Facebook ค่ะเราขายนี่คือขายทั้งปลีกทั้งส่งเลยไหมคะหรือว่าขายส่งอย่างเดียว
ใช่ค่ะขายทั้งปลีกแล้วก็ทั้งส่งแต่ว่าที่เน้นๆก็คือจะเป็นส่งอะค่ะเป็นขายส่ง
อืม ค่ะ ขายส่งนี้ต้องรับไปสักกี่ชิ้น
อืม
ขั้นต่ำจะอยู่ที่50ตัวค่ะ 50
50 ตัว
อืม
ตัวคือสามารถคละได้ทุกแบบเลย
ค่ะ อืม
อ
ค่ะ
ซึ่งดูจากราคาขายปลีกแล้วส่งต้องถูกไปอีกก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นธุรกิจที่ไม่แพงเลย
ืม
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็คืนทุนคืนกำไรได้กำไรเร็วด้วย
นะคะ อ๋อค่ะ
อื
ค่ะ
อย่าง Boxer นี่มีไซส์ไหมคะผู้ชายผู้หญิงหรือเป็น
ม
free size หมดเลย
ถ้าเป็นของผู้หญิงจะเป็น free size อย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าของผู้ชายอย่างตัว cotton ตัวนี้ก็จะมีหลายไซส์ค่ะ
อ๋อ
ก็จะหลายไซส์หน่อย
อันนี้เป็นผ้า cotton เหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะจะเป็นผ้า cotton ค่ะแล้วก็จะมีลายสกรีนด้วย
ครับเมื่อสักครู่ใช้คำว่าเลือกไซส์ได้คละไซส์ได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คละแบบได้แสดงว่าแบบแต่ละแบบก็จะมีหลายตัวไม่
อ
ใช่ค่ะ
ได้เป็นมีอยู่ตัวเดียวลายเดียวไม่ใช่
ืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะมีกันเยอะๆเลย
นะคะ นี่ก็ดูตะเข็บเลยทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะยางยืดก็ไม่ใช่คือมันจะมียางยืดแบบที่ใส่แล้วมันเจ็บแต่
นี่
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ดูเป็นยางยืดแบบโอเคเลยอะ ผ้าก็นิ่มดีอันนี้เป็นผ้าอะไรคะเป็น
เป็นผ้า cotton 100%
คอตตอน 100%
ก็ต้อง
ค่ะ
เลยก็จะนุ่ม
100%ก็เรียกว่าเปลี่ยนมาหลายเจ้า
ใช่ค่ะ
อืม
นะก็กว่าจะเจอเจ้านี้นี่ก็ใช้เวลากันเยอะเหมือน
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
กัน
แล้วในเรื่องของแบบล่ะคะ จะเป็นแบบยังไงบ้างหรือว่าหลากหลายมากเลย
ก็มีค่ะมีอย่างสมมติว่าของผู้หญิงเนี้ยค่ะก็จะมีเป็นแบบมีเชือกแล้วก็ไม่มีเชือก
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ซึ่งจะมีเป็นผ้าเชิ้ตผ้านิ่ม
แบบ ครับ
ค่ะ
ค่ะเป็นผ้า cotton ผสม
อืม
แบบไหนนิยมกว่ากัน
จะเป็นมีเชือกค่ะ
มีเชือก
ค่ะ
มีเชือกค่อนข้าง
ใช่ไหมมันดูน่ารัก
เพราะว่า
นิยมใช่ค่ะ
กว่าใช่ไหม
เราก็รูดได้แล้วแต่ขนาด
ใช่ค่ะ
ของแต่ละคนนะคะแล้วของเด็กอะคะที่บอกว่ามีทั้งเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง
อืม แล้ว
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ถึงจะใส่ได้
จริงๆอายุก็จะอยู่ที่ประมาณ3ขวบจนถึง5ขวบประมาณเนี้ยค่ะใส่ได้
ค่ะ ก็ใส่ได้เช่น
อ
ค่ะ
กันในเรื่องขอืงราคาค่ะมีความแตกต่างกันไหมคะ
ม
อย่างของเด็กผู้ชายจะอยู่ที่25บาทค่ะถ้าของเด็กผู้หญิงจะอยู่ที่20บาท
ค่ะ 25และ20 บาทอันนี้ขายปลีกหรือขายส่ง
อืม
อันนี้เป็นขายส่งค่ะ
ไปส่ง
ขายส่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมต้องสั่งกี่ตัวครับ
ถ้าขาย
ก็ขั้นต่ำ 50
ก็ 50
50
ตัว
ใช่ไหมคะแล้ว
เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อย่าง ขายปลีกอะค่ะอย่างเนี่ยเขารับไป20หรือ25เขาจะไปขายที่ราคาเท่าไหร่
จริงๆถ้าของเด็กจะอยู่ที่ประมาณ35-40ค่ะ
โอ
แล้วแต่ต้ลาดที่ลูกค้ารับไปขายอะค่ะ
อืม
อ๋อถูกมากเลย
นะแต่ว่า
<laughs> ถูกจริงๆค่ะ
จะยังไงหลายๆคนดูแล้วคงรู้สึกแล้วล่ะว่าธุรกิจนี้น่าสนใจแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเราอยากให้คุณผู้ชมพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาดูแบบกันแบบเยอะๆเลยมาดูของผู้หญิงของผู้ชายดูกันให้ครบนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะครบไหมเนี่ยเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวช่วงนี้
<laughs> อ่ะพอประมาณ
ดูกันให้หลากหลาย
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราพักสักครู่ครับ เอาล่ะครับนะฮะกลับมาอยู่กั่นต่อกับช่วงนี้ที่หลายๆค้นยังอยากจะดูแบบที่หลากหลายเยอะจริง
ค่ะ นี โอ ย กางเกงน่ารักมากเลยอ่ะ
ๆนี่
นี่อันนี้ของผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นแบบของผู้หญิงค่ะ
อ๋อก็จะมีทั้งแบบที่มีเชือกผูกแล้วก็เป็นยางยืด
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ธรรมดาด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแต่ละแบบกันเลยดีกว่า
มาดูกันดีกว่านะฮะมาเริ่มต้นจะไปที่ร้านใหญ่หรือจะมาที่อยู่ตรงนี้กันดี
ค่ะ โอ้ งงตอนนี้ของมันเยอะมากไม่รู้จะเริ่มยังไงดีอ่ะ
งงไปหมดแล้วอยากนำเสนอตรงไหนครับ
เอาตรงไหนก็ได้ตรงร้านใหญ่ก็ได้ค่ะ
เอาไปร้านใหญ่มาร้านใหญ่เลย นะครับเร่เข้ามาครับเร่เข้ามา
เวลาเขาไป
Boxer ราคาไม่แพงฮะ
ขายของเขาก็จะวางประมาณนี้ใช่ป่ะคะคุณเก
ใช่ค่ะก็จะตั้งร้านแบบนี้เลยค่ะ
้ อ๋อ
แบบนี้เลยซึ่งที่เห็นนี้มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
แล้วก็มีผ้าหลากหลายแบบมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาให้เริ่มต้นฝั่งนู้นของที่จับอยู่เป็นผู้ชายใช่ไหมอ่ะ
ตอนนี้จะเป็นผู้ชายค่ะ
ฮะ อันนี้ผู้ชายเหรอคะ
ผู้ชาย
สีนี้เลยเหรอ
อย่างนี้ผู้ชายสมัยนี้ใส่อย่างนี้แหละ
<laughs>
สีนี้เลยเหรอ
ใช่โดยทรงมันไงคุณบีม
อ๋อคุณใส่ใช่ไหมอายกให้
<laughs> แต่ผ้าเขาอันนี้ดูเบาสบายนะ
นิ่มอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ดูเหมือนเหมาะจะแบบใส่นอนอะแบบนี้
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าใส่ในกางเกงก็ได้
แต่ในขณะเดียวกัน ก็จะมีแบบนี้
เอ
ใช่ค่ะ
ที่อีกแบบหนึ่งที่ขออภัยจะดูแข็งก็หน่อยนี่หยิบอันนี้ดีกว่า
อ อันนี้เป็นผ้าเชิ้ตป่ะคะ
ใช่ค่ะจะเป็นแบบผ้าเชิ้ต
อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรฮะ
ผ้าเชิ้ตค่ะ
ผ้าเชิ้ตจะเป็นผ้าแบบสไตล์เหมือนผ้าชุดนอนผ้าเสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งขึ้นอยู่กับความ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบแล้วนะฮะซึ่งราคาเท่ากันไหมอะ
ตัวนี้จะราคา45บาทค่ะ
เท่ากันไหม อันนี้ 45 บาท
อืม
ใช่ค่ะทั้งสองตัวเลยแบบนี้ก็45บาทเท่ากันค่ะ
แล้วถ้าแบบนี้ เอาเท่ากัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ต่อตัวนะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นราคาส่งค่ะ
ต้องซื้อ 50
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวเป็นต้นไป
อ่า
เขาไปขายกันเท่าไหร่ครับแบบเนี้ย
ตัวนี้จะอยู่ที่ตั้งแต่79บาทจนถึง100บาทค่ะแล้วแต่ตลาดค่ะ
ค่ะ
ก็ได้หลายตังค์อยู่นะคุณผู้ชมแล้ว
แต่แบบมันเยอะมากจริง
Boxer มันซื้อง่ายขายคล่องน่ะ
ค่ะ
ๆค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเป็น <laughs> เอาใจ
อ๋ออันนี้หยิบไปละหยิบไปละหยิบไปละ
<laughs> ลายสก๊อตกันนิดนึงด้วยนะฮะ
หยิบไปละ
หยิบแล้วใช่ไหม
หยิบไปละ
โอเค
ค่ะ
นี่ก็มีหลากหลายเลยอันนี้สำหรับคนชอบแบบธรรมดาธรรมดา คลาสสิกหน่อยไม่ได้ลวดลายอะไรมากมายนะคะ
หรือผู้ชายคนไหนที่ไม่แน่ใจ ว่าจะเป็นทหารดี หรือจะหวานดี
หรือว่าจะติดโบดีอ่ะตัวเอง
เรามีแบบผสมผสานให้เลือกด้วยซึ่งอันนี้ก็จะราคาเท่ากัน
ค่ะ
ใช่ค่ะราคาเท่า
อันนี้ต้องบอกว่า
นี่
กัน
หลายๆคนจะกังวลว่าเวลาซื้อของตามเปิดท้ายตามอะไรแบบนี้บางคนบอกว่าโอ้บางทีไปเจอแบบคุณภาพไม่ดีนะ
ค่ะ
มันจะใช้ได้ไม่นานอันนี้บอกหน่อยว่าใช้ได้นานกันยังไงบ้างทนแค่ไหนแต่จริงๆผ้าเขาค่อนข้างดีนะคุณผู้ชม
อืม
ใช้ทนค่ะเพ่ราะว่าของที่เก้คัดมานี่คืองานเกรดดีแน่นอนค่ะ
ใช อ๋อคือไปคัดมาเองเลยใช่ไหมคะ
สีไม่ตกใช่ค่ะไม่ยืดไม่ย้วยอะไรด้วยค่ะ
อืม
แหมนะครับก็
<laughs>
เรียกได้ว่าเปลี่ยนกันมาหลายที่แล้วเนาะ
ยืดปุ๊บกลับมาที่เดิมนะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องได้ที่ถูกใจจนได้จน
เฟ้นหามาแล้วค่ะ
ค่ะอ่าอันนี้ของคุณผู้ชาย
อันนี้ก็จะมีหลากหลายครับหรือบางคนบอกชอบเรียบๆอะไรก็มีฮะลายพื้นฐาน
แต่มีผู้หญิงที่ซื้อของผู้ชายมีไหมคะ
<laughs> มีค่ะ
ซื้อใส่เองหรือว่าซื้อให้แฟน
นะครับ
ก็บางทีอย่างของผู้หญิงอาจจะไซส์เล็กไปสำหรับหญิงไซส์จัม
เออ
อย่าง
โบ้อย่างนี้ <laughs> ใช่
อ๋อสมมติว่าผู้หญิงตัวใหญ่หน่อยก็
นี้ก็พื้นฐาน
ค่ะ
เอาแบบผู้ชายมาใส่ก็ได้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ก็มี
คะ
ลายก็ได้อยู่
คือเขาก็ใส่ ปนๆกันได้อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่า
อ๋อว่าผู้หญิงจะเป็น free size
เราก็ทำมาตามทรงเบื้องต้นก่อน
ใช่
ขึ้นอยู่ว่าใครชอบยังไง
ถ้าเกิดผู้หญิงที่แบบไซส์ใหญ่หน่อยก็มาเลือก Boxer ผู้ชายไปใส่ได้เพราะว่าลายเขาก็จะมีลายแบบเนี้ย
ค่อนข้างเยอะล่ะ
เออผู้หญิงก็น่าจะชอบด้วยนะเมื่อกี้ยังงงเลยว่าของผู้ชายเหรอ
อันนี้ก็ของผู้ชายเหรอครับมีผูกโบด้วย
อันนี้คงไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะ
่ อันนี้ของผู้หญิงน
ใช่
อ๋
ะ
ค่ะ
อสวยนะ
เป็นรุ่นที่บอกว่ามีเชือกใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะจะเป็นแบบมีเชือกค่ะ
อืม ค่ะ นี่มีหลากหลายอย่างมีเชือกกับไม่มีเชือกเป็นยางยืดธรรมดาในราคาแตกต่างกันไหมคะ
ราคาอย่าง
ราคาแตกต่างกันค่ะอย่างมีเชือกเนี้ยค่ะจะราคาส่งอยู่ที่45บาท
ค่ะ
ค่ะส่วนไม่มีเชือกจะราคาส่งอยู่ที่27บาทค่ะ
อ๋อ
โอ้ต่างกันเยอะอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เพราะว่าจะถ้าเป็นตัวมีเชือกค่ะจะเป็นผ้า cotton 100%แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นตัวผ้าเชิ้ตส่วนตัวไม่มีเชือกก็จะเป็นผ้า cotton ผสมค่ะ
ค่ะ
ไม่มีเชือกเดี๋ยวนะเช่นอย่างนี้
ไม่มีเชือก
นี่ด้านหน้า
คือ
อ่าตรงนี้ก็ได้
ด้านหน้านี่
อย่างนั้นนี่คือไม่มีเชือก
น่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
น้องคิตตี้ที่ไม่ใช่แมว
น่ารัก
ใช่ไหม อันนี้
ที่เป็นเด็กผู้หญิง
ดูเข้ากับหน้าเราเนาะ
นี่
แหม
น้องหม
ก็ถ่ายละมาถึงหน้าด้วยนะ
ี
เข้ากับหน้าปุ๊บนี่
ผ้านิ่มมากเลยอ่ ใส่สบายแน่นอนเลยอ่ะ
อืม อย่างนี้ผู้หญิงน่าจะชอบนะใส่แล้ว
ใช่ค่ะ
นิ่ม
มันใส่สบาย
แล้วราคาค่อนข้างถูกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนผู้ชายไม่รู้ชอบไหมเดี๋ยวลองไปลองดูก่อนตากล้องเราจะซื้อไปลองวันนี้นะฮะ
<laughs>
<laughs> มียีราฟด้วยนะจ๊ะสมมติว่าชอบสีสันหน่อยอันนี้แป่นมากเลยอ่ะ
อืม นี่ อันนี้ก็มี
ชอบสีสีก็ม
อันนี้อะไรเนี่ยลายดอกไม้หลากสีเขียวเขียว
ี ค่ะ หรือว่าจะเป็น
ก็คือน่ารักดีอ่ะ
เชอรี่
อืม
เชอรี
หรื่อใครบอกอยากใส่ไปเดินทะเลหน่อยเนี่ยมีหลายลายเลยนะ
ค่ะ นี
เหมาะมาก
่ ได้เลยหรือว่าจะเป็นแบบ ที่เป็นเชือกอย่างเงี้ย
สังเกตมันจะมีปลายขาสองแบบครับคุณเกเก้
เดี๋ยวผ้าเชิ้ต
ใช่ค่ะ
ที่มันเป็นเหมือน
อันนี้จะเป็นขากุ้น
ลูกไม้กับอะไรอย่างเงี้ยอันไหนนิยมกว่ากันราคาเท่ากันไหมอ่ะ
นี่ไงเหมือนวาวข้าง
คือราคาเท่ากันค่ะแต่อย่างตัวขากุนตัวเนี้ยช่วงขาค่อนข้างจะกว้างเหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีช่วงขาที่ใหญ่นิด
อืม เดี๋ยวขออนุญาต
อ๋
นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่อย่างเงี้ย
อ
มี
คือขา
หรือว่า
ตัวเลือกให้
กุ้น
อยากจะให้อากาศถ่ายเทเวลานอน
อันนี้คือขากุ้น
<laughs>
เทียบกันกุ้นกับไม่กุ้นนะฮะกุ้นจะเป็นแบบที่พล่าถือนะครับคุณผู้ชม
เออ ค่ะ นี่ก็มีหลากหลายเลย
ค่ะ
อย่าขอผู้ชายตัวใหญ่
อันนี้เป็นชายคอตตอนค่ะ
เอออันนี้ก็จะเป็นอีกแนวเลยคุณผู้ชม เป็นแนวที่ ใส่บางคนจะกลัวอย่างนี้เวลาใส่ Boxer ไปเดินปากซอยบ้านซื้อก๋วยเตี๋ยวบางคนจะกลัวมันจะโป๊ไป
ค่ะ
ลมพัดแล้วเอ๊ะเดี๋ยวมันจะโชว์อะไรกันไปหรือเปล่าวิวเหวานะฮะหรือบางคนนั่งมอเตอร์ไซค์ฮะพวก
อ๋อ เดี๋ยว
แว้นๆพี่ๆที่บ้าน
วิวเหวาวิวเหวาแปลว่าอะไร
มันอาจจะออกมา มันอาจจะออกมากลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้งอะไรแบบนี้นะฮะ
อ๋อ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 มาทักทายได
เอ้ ออย่างนี้ก็จะเรียกว่าอยู่รอดปลอดภัยเพราะขามันยาว
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าแอบจับเนื้อผ้าจะดูหนาก็แบบที่ผ่านมา
แต่ว่าก็นิ่มอยู่นะ
กังวลราคาจังเลย ราคาแพงไหม
อืม
อย่าง free size อะค่ะราคาส่งอยู่ที่35บาทค่ะ
free size แสดงว่ามีเป็นไซส์
ใช่ค่ะมี free size 1X
35 บาทเองเหรอทำไมมันถูกกว่าพวกนั้นอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดผู้หญิงใส่ทรงนี้คง
อืม
ตลกดี
อุ้ยแต่เราว่ามีนะมีคนใส่อะ
เฮ้ยไม่เจ็บวางกันเหรอพวกเรา
อะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออน่ารักดีอ่ะ
เนี่ยมีลายเป็นหนงเป็นหนวดอะไรด้วย
ใส่สบา ย
เนี่ยน่ารักดีนี่เรารื้อของเขาเริ่มเละเรื่อยๆแล้วนะ
นี่ยังแบบ โอ้ย ใช่ใช่เละแล้วล่ะ
เนี่ยอันเนี้ย
แต่เวลาคนไปซื้อของก็ต้องรื้อแบบนี้แหละเพราะว่า
อืมเขาก็น่าจะชินแล้ว
เนาะ
ได้แบบนี้น่าจะเหมาะกับคุณพิธีกร
อืม
ไว้เหมาะกับคุณโพล่า
คุณคนไหนครับ <laughs> คนนี้ใช่ไหมครับเอามาใส่ใส่กันเลยดีกว่าไหนๆก็บอกว่าเข้ากันแล้วนะ
คุณโพล่าสิคะมันของผู้ชาย ไม่เกี่ยวนะ
อ่ะมา เอ้ยยกขาไม่ขึ้นเดี๋ยวนะ อ่า
เออ
เข้าไหมครับคุณผู้ชม
เฮ้ยมันดูอีโรติกอ่ะ
เห็นไหมล่ะ ใครที่สงสัยว่าอันนี้ free size หรือไซส์อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็น XL ค่ะ
ฮะ
มันดู
XL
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 เลยเหรอ
มันดูอีโรติกมากเลยค่ะ
แต่มันเป็นยางยืดไงคุณผู้ชมมันก็เลยใส่ได้ง่ายๆอะนะ
คาดว่าถ้าคุณสามีใส่แบบนี้นะคะอยู่ที่บ้านภรรยาอาจจะเอ็นดูโอ้ยกิ้วกิ้วน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับ อืม เหรอโอ้ยอยากถูกเอ็นดูซื้อกลับไปดีกว่า
เออซื้อไปเลยนี่
<laughs> อ่า
ทางนี้ก็น่ารัก ก็จะสั้นนิดนึงใช่ไหมคะ
อะไรนะคุณบีมจะใส่บ้าง
คงไม่ได้
<laughs> อ๋อใส่กระโปรงใส่กระโปรง
<laughs> นี่น่ารักจังเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่จะเอาไว้ใส่นอนกันนะคะสำหรับผู้
ใช่เพราะ
อืม
หญิง
ว่ามันก็จะสั้นนะคะ
ใส่สบายค่ะ
ใส่สบาย
อันนี้ถอดกางเกงกันกลางรายการแล้วนะฮะ
มีหลายสี อันนี้น่ารักอ่ะ
เออ
เนี่ย
โหอันนี้ XL นะแล้ว XL เนี่ยมันรองรับคนได้เอวถึงเท่าไหร่ครับ
ทำไมได้ยินเสียงอ่ะค่ะ
ค่ะอย่าง XL ก็เอวจะอยู่ที่ประมาณ36ขึ้นไปอะค่ะ
รองรับเอวเท่าไหร่ ค่ะ
ได้เลย
36 ถึง40 42 อะไรเงี้ย
โหได้ขนาดนั้นเลย
แต่
ใช่ค่ะ
เพราะมันยืดอะเนาะ
ว่ายางยืดเขา
ใช่
มัน
ยืดดี
ค่ะเพราะว่ามัน
ยืด
จังเลย
จะมียาง
มันได้เยอะ
อ่ะ
ยืด
อยู่แล้วแล้วถ้าอย่างเบอร์เล็กสุดของผู้ชายคือเบอร์อะไรครับ
เนี่ย
เป็น free size ค่ะเอวก็จะอยู่ที่ประมาณ26ถึง34ค่ะ
เป็น free size คือใส่ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่เอวคนปะคะ
<laughs> ใช่ค่ะเอว
<laughs> อ๋อ
อันนั้นของผู้ใหญ่ของเด็กยังไงเนี่ยอันนั้น
ทำไมมันเล็กจัง
อันนั้นเป็นของคนโตเนี่ยแหละค่ะเป็นของผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
ของโตๆเนี่ยนะ
ก็ผู้หญิงเอวเล็กใช่ไหมคะอันนี้เอวตั้งแต่
ใช่ค่ะ
อืม
เท่าไหร่
ก็จะอยู่ที่26ถึง34เหมือนกัน
ถึงเท่าไหร่
โอ้โห
ค่ะจะยืดได้ค่ะ
หรอ
คุณบีมยังบอกว่าเล็กเลยเหรอ
เฮ้ยไซส์เราเหรอ ไม่แน่ใจ
<laughs>
มันเป็นยางยืดไงมันก็
อ๋อ
ใช่ค่ะจะเป็นยาง
ยืดได
อ๋อ
้
ยืด
อ๋ออ๋อดูเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
แปลกนะของผู้ชายทำไมผ้าแบบนี้ไม่ค่อยจะมีเป็นสีสดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเขาไม่นิยมกันเหรอ
เพราะว่าเผื่อผู้ชายที่แบบไม่ค่อยซักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ถูกใจ
อ๋อ
จะได้เป็นสีเข้มๆกันไปเลย
อ
บางคืนบอกว่าใส่นอนเนี่ยก็นิยมใส่กันนอนไปเลย2
ม
อาทิตย์ไม่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซัก ก็จะได้ดูสะอาดสะอ้าน
ค่ะก็เลยเป็นโทนสีเข้มๆไปเลยค่ะ
เพราะมองไม่เห็น
อันนี้นี่ไปทะเลได้เลยเนี่ยน่ารักจังเลยหรือว่าบางคนก็เลือกเอาไปใส่กับชุดว่ายน้ำใช่
อื ม
ใช่ค่ะ
ไหมคะนี
อืม สง่สัยจังเลย มีชายแท้ซื้อพวกลายอย่างนี้ไปใส่กันบ้างไหม เนี่ย
<laughs>
เชื่อว่า
มีไหม มีไหมครับ
อืมยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยเห็นใช่ไหม
คุณพอลล่าจะเป็นคนแรกค่ะ
ใช่ใช่ทำไมไม่บอกว่าเป็นตากล้องเป็นคนแรกล่ะ
เลือกซื้อเลยค่ะ ตากล้องเขาชัดเจน
เหมือนเราเตรียมกันไปแล้ว
เขาซื้อไว้แล้วนะคะอ่ะ
เออนะครับก็ลายเยอะแหละคุณผู้ชมหรืออย่างนี้ก็ใส่ไปทะเลได้เนี่ยดูริ้วสีสี
ใช่ค่ะ ให้ คุณเกเก้ย้ำดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับไปขายต่อหรือว่าอยากจะมาซื้อใส่เองนี่แหละไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ คือเก้ก็จะมีหน้าเพจหน้าแฟนเพจของเก้อะค่ะก็เป็นชื่อว่าขายส่งกางเกง
ค่ะ
Boxer เลยค่ะหรือ
ครับ
อืม
ว่า search หา keke.boxer ก็ได้ใน Google ก็จะเจอค่ะแล้วก็
ค่ะ
อืม
จะมีหน้าร้านอยู่ที่ซอยวัดศรีประวัติอะค่ะเส้นกาญจนาภิเษกจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ค่ะ อืม
หาไม่เจอโทรไปถามก็ได้นะครับเบอร์โทรก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วในขณะนี้นะครับเรียกได้ว่าอยากให้ลองไปคุยกันดูเพราะบางคนมองหาธุรกิจที่ไม่ต้องการจะลงทุนสตางค์เยอะขอถามได้ไหมคน
ค่ะ ค่ะ สูงค่ะ
ค่ะ
เพิ่งเปิดร้านมาติดต่อลงทุนก้อนแรกเขาใช้เงินกันสักเท่าไหร่ฮะถ้าคนมารับคุณเกเก้ไป
ไม่เยอะค่ะถ้ามีแค่5,000 บาทนี่คือสบายเลยค่ะ
ได้ของพอขายแล้ว
อย่างชุดตั้งร้านนี่แค่1,500 บาทเท่านั้นเอง
อืม
เดี๋ยวนะ
เนี่ยค่ะทั้งชุดเนี่ยค่ะ
ที่เนี่ยเหรอ
หมายถึงชุดตั้งร้านนะคะ
ชุดตั้งร้าน
อ๋อ
1,500 บาท
แล้วก็ซื้ออีกซื้อ
ค่ะ
ซื้ออีก
Boxer ไปอีก50 ชุด
ใช
ประมาณนี้สักกี่ชุดฮะที่เห็นอยู่นี้
่ ก็อย่างหมายถึงชุดตั้งร้านหรือชุดตั้งร้าน
ใช่ หมายถึงเข้าของครับเผื่อบางคนจะคำนวณต้นทุนอะไรแบบนี้
ค่ะ คุณเก๊ๆบอกว่าเยอะมากเลยนะไม่ถูกเหมือนกัน
ก็ <laughs> ก็ประมาณ150
อืม
อืม
ตัวประมาณนี้ค่ะที่อยู่ที่ร้านตรงนี้
ค่ะ
อืม
นะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ก็ได้เต็มร้านแน่นร้านแล้วอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดต่อกันไปก็แล้วกันนะครับ
คะ
ได้
ค่ะ
ธุรกิจบางทีไม่ต้องใช้เงินเยอะมากแค่ใส่ใจเข้าไปแล้วก็ตั้งใจขายก็เรียกว่า น่าจะขายดีล่ะ
ใช่ค่ะ
คือแค่ 5-6 พันบาทก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วเป็นเจ้าของร้านขาย
อืม
Boxer ได้แล้วนะคะใครสนใจโทรศัพท์ไปเลย 0829534496 และ 0880103397 ค่ะเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้จะได้เห็นแบบกันนะคะก็พิมพ์เลย
ครับ
keke.boxer ค่ะทาง LINE นะคะก็มี keke.boxer แล้วก็นัด _0880103397 นะคะ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเก้มากๆที่นำกางเกง
ค่ะ
Boxer ราคาถูกจริงๆนะครับมาให้พวกเราได้ดูกันแล้วก็เป็นช่องทางในการทำมาหากินสมก็เป็นกูรูแก้จนของเราในวันนี้ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
มากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
เอาละครับนะฮะอยากจะย้ำกันสักหน่อยนี่ผมได้ลายที่เหมาะกับผมแล้วนะลายผู้ชายมากด้วยนี่ฮะ
ค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ
นี่ ดูแล้วแบทแมน
ดีมาก
หรือไปไต่
ใส่ให้ดูด้วยนะ
<laughs> แต่ไม่รู้ทำไมมีกุยๆตรงข้างล่างด้วย
เป็นของผู้หญิง
อ๋อเหรอ
นะ
นะนึกว่าของผู้ชาย
ใครสนใจอย่าลืมติดต่อไปกันแล้วกันนะคะเผื่อว่าจะเป็นช่องทางในการทำธุรกิจอีกแบบหนึ่งให้กับคุณค่ะ
ครับผมนะฮะแต่วันนี้เวลาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะก่อนจากลากันไปนะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราหน้าสวยๆหล่อๆจาก Basic Cosmetology ครับ
แฟชั่นขนตาปลอม BSC ปนัดดาค่ะ
นอกจากนี้ยังมีน้ำดื่มน้ำแร่ใหม่เจริญปุระบริการส่งฟรีสดชื่นสุดฤทธิ์สุดเดชครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ